คุณหลายๆเด้อแม่น้องแซม เขียนอ้าวไม่ต้องขึ้นมาลูกไม่ต้องขึ้นมาไม่ต้องขึ้นมานอนอยู่ข้างล่างลูกนอนอยู่ข้างล่างนะนอนอยู่ข้างล่างนะลูกนะ นอนอยู่ข้างล่างแม่น้องแซม สวัสดีค่ะ10 ล้านดวงใจขอบคุณหลายๆเด้อขอบคุณหลายๆ เดี๋ยวเขียนแม่น้องแซมให้จะเข้าพี่น้อง แม่น้องแซม <coughs> แม่น้องแซม <coughs> สวัสดีค่ะคุณวิจากรขอบคุณหลายๆเด้อคุณวิจากร คุณวิจากรก็สวัสดีแม่น้องแซมเด้อค่ะเด้อ <coughs> โอ้ยมื้อนี้เสลดหลายๆพี่น้องเลย อากาศเย็นแน่บ่ได้เป็นโรคหอบหืดจังซี่ล่ะพวกเป็นโรคหอบหืดขอบคุณทุกไลค์ทุกเลิฟทุกกำลังแรงใจเด้อพี่น้อง นั่งอัน สวัสดีค่ะ12 ล้านดวงใจ ว่าสิรีดผ้าว่าสิเก็บผ้ามารีดซั่นเด้ ขอบคุณ12 ล้านดวงใจเด้อขอบคุณหลายๆเพิ่นมาเปิดการมองเห็นให้แล้วพี่น้องขอบคุณหลายๆเด้อ ขอบคุณหลายๆ สวัสดีค่ะแม่น้องแซม สวัสดีค่ะคุณวิจากร มัน เขียนผิดอีกแล้ว บ่แม่นหยังดอก เว้าใน Google หวัดดีค่ะ10 ล้านดวงใจขอบคุณหลายๆเด้อเว้าใน Google ผิดซั้นนี่ เราเว้าอันหนึ่งไปอันหนึ่ง Google ก็ได้ <coughs> ก็เสลดหลายพี่น้อง ยาละลายเสลดก็เบิดแล้ว หมอนัดก็บ่ได้ไปตามหมอนัดละ ขอบคุณ10 ล้านดวงใจเด้อพี่น้องขอบคุณหลายๆ เลิฟๆธนาดลขอบคุณหลายๆเด้อคุณธนาดล กิตติทรัพย์กุลขอบคุณหลายๆเด้อคุณธนาดล ธนดลกิตติทรัพย์กุล ขอบคุณทุกไลค์ทุกเลิฟทุกกำลังแรงใจเด้อพี่น้องเลิฟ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  <coughs> โอ้ยเสลดพันคอ เป็นโรคหอบหืดว่าตั้งแต่อากาศเย็นแน่เป็นจั่งซี้ล่ะพวกโรคหอบหืด ปอดทำงานบ่สะดวกก็เลยกลายเป็นนั่น เป็นพังผืดอยู่ในอันปอดหลายบัดทีนี้มันก็กลายเป็นกับเป็นเสลด มันขับ ส่วนที่เหลือออกมากลายเป็นเสลดให้เรา ก็ไคอยู่บ่ไอคันไอตกไกลแล้วพี่น้องบ่ได้ฮอดไลฟ์สดแล้วไอ คันไอคักๆพู้นไป เอายาอยู่โรงพยาบาลขอบคุณหลายๆเด้อพี่น้อง คันยามไอคักๆ พวกเป็นหอบหืดสิเป็นจั่งซี้ล่ะ หายใจบ่สะดวก เว้าก็เมื่อย เฮ็ดงานก็เมื่อย อากาศร้อนก็เป็น อากาศหนาวก็เป็น เอ้า คุณโปเต้ <laughs> โปเต้ อ้าว หยุด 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 เข้ามาทำไมลูก ไป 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 ออกไป ออกไป สวัสดีค่ะ คุณโปเต้ ขอบคุณหลายๆ เด้อ <laughs> ก็คือสิแม่นชื่ออีหลีเพิ่นเนาะ <laughs> โปเต้ บ่เห็นกันโดนแล้ว <laughs> โอ้ย ขอบคุณหลายๆ วันพระเอกทางใด <laughs> เมื่อคักมันโปเต้วะนะ ขอบคุณหลายๆ เด้อ ปีใหม่ไปเที่ยวไสน้อ ปีใหม่นี่เนาะ ปีใหม่ไปเที่ยวไสน้อเนาะ ขอบคุณทุกไลค์ทุกเลิฟทุกกำลังแรงใจเด้อพี่น้อง ทุกการติดตาม <laughs> หายใจบ่ออก อากาศมันเย็นแล้วบัดนี้ มันเฮ็ดให้เฮาเป็นหอบ เมื่อกี้ก็พ่นยาไปรอบหนึ่งแล้วเด้ ก่อนสิขึ้นไลฟ์ มื้อเช้าบ่ขึ้น เพราะว่าบ่ค่อยปกติเลยบ่ขึ้นไลฟ์ หัวแต่ขึ้นไลฟ์ อากาศมันสิอันนั่นแน่เนาะ สิมีแดด สิร่างกายบ่อันนั้นแล้ว ปากก็แหล คันหายใจบ่สะดวก ปากก็แหล คุ้มตาก็เขียวพี่น้องเอ้ย คันยามเฮาหายใจบ่สะดวกสิเป็นจั่งซั้น พวกเป็นโรคหอบเป็นจั่งซั้นน่ะ บ่อันปกติดอก คันช่วงเปิดอันยูทูบใหม่ๆ อัน ปีเฮ็ดใหม่ๆ ทีแรก ลูกเฮ็ดให้ โอ้ย เบิ่งได้คราวเดียวหนึ่ง อาการหอบกำเริบ ไปนอนอยู่โรงพยาบาลดูหลาย บ่ได้เฮ็ด ล่วงเลยมาตั้ง 3 ปี 4 ปี มาเฮ็ด